สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ ทันตแพทย์หญิงธัญลักษณ์ หูตระไวยสยะค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพิบูลมังสาหารค่ะ ค่ะ ปกติก็จะเป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะ ชอบไปวิ่งไปฟิตเนสไปยิม ถ้ามีเวลาว่างก็จะออกกำลังกายเป็นประจำอะค่ะ หลังๆที่ไปออกกำลังกายบ่อยๆ แล้ว มีปัญหาเรื่องทำความสะอาดผิวหน้าได้ไม่ค่อยดี ทำให้มีปัญหาสิวตามมาค่ะ ก็จะเป็นสิวอุดตันที่เห่อขึ้นมาแล้วก็เป็นรอยแดงหลังจากที่เป็นสิวอะค่ะ ที่มันไม่หายสักทีค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกพอมีปัญหาเรื่องสิวเยอะๆอะค่ะ ทีนี้ก็เลยไปปรึกษาเพื่อน ตอนแรกเริ่มจากการใช้ลองใช้ครีมหลายๆตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองไปรักษาที่คลินิก ก็ลองมาหลายวิธีอะค่ะ แต่มันก็ไม่ดีขึ้นเนาะ ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนค่ะ เพื่อนก็เลยแนะนำมาที่DrThitimaClinic ค่ะ เข้ามาครั้งแรกก็ดูแลคุณหมอดูแลตั้งแต่เรื่อง สอบถามไปถึงเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน การใช้ครีมหรืออาหารที่ทานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประกอบกันเป็นข้อมูลแล้วก็นำมาแบบแนะนำให้คำแนะนำในการรักษา ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกทรีทเมนต์กดสิว แล้วก็ร่วมกับการรักษาด้วยเลเซอร์ค่ะ เคยลองมาหลายตัวค่ะ แล้วทีนี้พอมาเจอ Pico Laser ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำก็คือเห็นผล คือรู้สึกว่าหน้ามันกระจ่างใสขึ้นค่ะ รูขุมขนก็เล็กลงค่ะ แล้วก็รอยสิวมันก็ค่อยๆจางลงไปค่ะ ก็ตั้งแต่มา รับการรักษาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มาค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น คุณหมอแล้วก็น้องๆพนักงานค่ะ ทุกคนเอาใจใส่แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้การรักษาที่ดีมากเลยค่ะ ทำให้แป้งรู้สึกเหมือนกับว่าได้มาบ้านเพื่อนหรือได้มาเจอ พี่สาวหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าอยู่ต้องการที่จะรักษาหรือต้องการคำแนะนำเป็นพิเศษก็อยากเชิญชวนมาที่DrThitimaClinic ค่ะ